ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile กันในเซิร์ฟเวอร์ไทย ตอนนี้เกม Black Clover Mobile ของเราเนี่ยก็ได้เดินทางมาจนถึงซีซั่นที่ แปด เป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับผมที่ได้ไปแข่งขัน World Match แล้วก็คว้าอันดับ สาม กลับมาได้ ส่วนตัวละครประจำซีซันที่ แปด เนี่ยก็จะมี สอง ตัวเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นโนเอลนะครับรอบนี้มาเป็นสายสีฟ้า และก็มาในตำแหน่ง healer คือตัวละครโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่มีครบทุกสายแล้วนะครับ ตั้งแต่ร่าง เอส อาร์ มาเป็นสาย support ตัวละครในซีซั่นที่สองเนี่ยก็มาเป็นสาย Attacker ซีซั่นที่สี่เนี่ยก็จะมาเป็นสาย Debuffer และก็ตัวใหม่ล่าสุดในซีซั่นที่ แปด ที่ได้มาเป็นสาย healer นี่แหละครับ ก็ถ้าเกมนี้สามารถจัดตัวละครซ้ำกันได้ เราก็จะมีโนเอลในทุกตำแหน่งเลยนะ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่มาคู่กันในซีซั่นที่ แปด เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างริวนั่นเองนะ หัวหน้าหน่วยที่อายุน้อยที่สุด รอบนี้ริวจะมาเป็นสาย support สีแดง เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวละครในซีซั่นที่ แปด เนี่ยเราควรจะใช้กุญแจในการเลือกตัวละครตัวไหนดี ระหว่างริวแล้วก็ตัวละครอย่างโนเอล ก่อนอื่นแล้วก็มาดูความสามารถ skill ของทั้ง สอง ตัวละครก่อนแล้วกันนะครับผมว่าทั้ง สอง ตัวละครเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เรามาเริ่มกันที่โนเอลกันก่อนนะโนเอลเนี่ยการโจมตีปกติจะทำให้เป้าหมายที่โดนโจมตีไม่สามารถกางโล่หรือว่าได้รับ barrier นะครับผมแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยทำการโจมตีปกติเสร็จแล้วก็จะให้ buff เพิ่ม เอช พี บวกหนึ่งกับพันธมิตรที่มีค่าพลังโจมตีรวมสูงที่สุด มาต่อกันที่ skill ที่ สอง จะเป็น skill ในการ buff ให้กับพันธมิตรในทีมเรานะ buff แรกที่เราจะได้รับก็จะเป็น buff ในการล้างความเสียหายต่อเนื่อง พวกอัศนีพิฆาตเผาไหม้พิษเลือดไหลอะไรพวกนี้นะครับผมจะโดนล้างออกไปหมดเลยนะส่วน buff ที่สองนี่ก็จะเป็น buff ในการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับผมให้กับพันธมิตรในทีมเราตามความเสียหายต่อเนื่องที่เราล้างออกไปนะ ก็จะฟื้นฟูเป็นระยะเวลา สอง turn ด้วยกัน ยิ่งทีมเราติดความเสียหายต่อเนื่องมากเท่าไหร่ตัวละครตัวนี้ก็จะฮิวได้ดีมากขึ้นเท่านั้น ต่อไป skill ulti เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันการใช้ ulti กันสักหน่อยละกัน
王族の私を相手しようっていうの？
ทีนี้มาดูกันที่ความสามารถของ skill ulti กันอย่างแรกก็จะเป็นการฮิวเลือดให้เพื่อนนะครับผมเทียบเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครโนเอล อย่างที่ สอง ก็จะเป็นการล้าง debuff สอง ชนิดนะครับออกจากพันธมิตรทั้งหมดในทีมเรา และสุดท้ายเนี่ยก็จะให้ผล buff ในการเพิ่มต้านทานความเสียหายเลเวลสาม ก็จะเพิ่มการต้านทานความเสียหายที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา สอง turn ทีนี้มาดูกันที่การ์ดกันบ้างนะครับ การ์ดประจำตัวของตัวละครโนเอลจะเป็นการ buff ไปที่ skill ที่ สอง จะทำให้ skill ที่สองเนี่ยเวลาที่เราเลือกใช้ใส่เป้าหมายตัวไหนก็ตาม จะมีการให้ผล buff ในการล้างสถานะผิดปกติออกจากเป้าหมายที่เราเลือกให้ buff skill ที่ สอง ไป ก็ถ้าโดน stun ก็จะโดนล้าง stun ออกไปประมาณนั้นนะ ส่วน skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้จะให้ผลในการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้กับตัวละครสาย Attacker ของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่สามารถทับซ้อนกันได้ แต่ตัวเกมเนี่ยก็จะมีดอกจันเอาไว้นะครับผมว่าเอฟเฟกต์นี้จะไม่ส่งผลหากเป้าหมายเนี่ยกลับมาสู่การต่อสู้หรือน่าจะประมาณว่าถ้าตัวละคร Attacker ของเราเนี่ยตายไปแล้วโดนชุบมาก็จะไม่ได้รับผลจากสกิลติดตัวอันนี้ ก็ถือเป็นหนึ่งการ์ดที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการใช้งานสกิลติดตัวมันไม่ได้มีเงื่อนไขเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรนะครับผมคือแค่มีการ์ดศูนย์ดาวเนี่ยเราก็จะได้รับ buff ในการเพิ่มค่า เอช พี กับตัวละครสาย Attacker ในทันทีนะ ยิ่งอัพดาวการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มค่า เอช พี สูงมากขึ้นไปอีก สามารถเพิ่มค่า เอช พี ได้สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละคร Attacker ของเราทำให้ตัวละคร Attacker ของเราเนี่ยตายยากมากยิ่งขึ้น ทีนี้มาดูกันในส่วนของสกิลที่เหลือกันไม่ว่าจะเป็นสกิลติดตัวสกิลในการปลดล็อก สอง ดาวแล้วก็ ห้า ดาวแล้วรวมถึงสกิลประสานนะ เริ่มกันที่สกิลประสานก่อนแล้วกันนะครับผมจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพันธมิตรที่เราทำการประสานด้วยเทียบเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้นะ ก็จะฟื้นฟูแบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สอง turn ส่วน buff ที่สองนะครับผมก็จะเป็นให้ผลในการปิดกั้น debuff กับคู่หูเป็นระยะเวลา สอง turn นะ สกิลติดตัวหลังจากปลดล็อกระดับ แอล อาร์ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะให้ผล debuff ลดความเสียหายที่ทำได้กับศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลา หนึ่ง turn มาดูกันที่การปลด สอง ดาวและก็ ห้า ดาวนะครับเริ่มกันที่ สอง ดาวกันก่อนนะ หากตัวเองได้รับผลของความเสียหายต่อเนื่องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายจากอัศนีพิฆาตเผาไหม้หรือว่าพิษเลือดไหลอะไรพวกนี้ ตัวละครโนเอลจะได้รับ buff ในการเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการทำขึ้น ห้า ดาวเรียกว่าเถื่อนมากๆเพราะจะให้ผลในการฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตตัวเองนะครับผมให้กับพันธมิตรทั้งหมดในทุกๆ turn นะ เริ่ม turn ใหม่ก็จะฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆประมาณนี้ แล้วก็มาสรุปเกี่ยวกับตัวละครโนเอลเลยละกันนะครับ ตัวละครโนเอลไม่ได้บังคับให้เล่นทีมฟ้า และตัวละครตัวนี้ก็จะเก่งที่สุดตอนที่เจอฝั่งตรงข้าม มีความสามารถในการแปะ damage ต่อเนื่องเยอะๆ ยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวละครอย่างราชินีแม่มดไม่ก็อาเจเมเลโอนานะครับ ใครที่เจอทีมพวกนี้ใหม่ๆสามารถหยิบตัวละครโนเอลไปทำการช่วยเหลือในการแก้ทางทีมเหล่านั้นได้ เพราะตัวละครโนเอลยิ่งทีมเราติดสถานะ damage ต่อเนื่องมากเท่าไหร่ ตัวละครตัวนี้ก็จะแสดงประสิทธิภาพในการฮิวได้มากขึ้นเท่านั้นนะ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเลือกมากๆเลยนะครับ เก่งทั้ง พี วี พี แล้วก็เก่งทั้ง พี วี อี เลย ทีนี้มาดูกันที่ตัวต่อไปนั่นก็คือริวนะครับผมที่รอบนี้มาเป็นสาย supporter สีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครริวกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างเรามาเริ่มกันที่สกิลหนึ่งนะครับผมจะเป็นสกิลในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวหลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้ผล buff ในการเพิ่มความคล่องตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับตัวละครประเภท Defender นะครับผมแอนิเมชันการโจมตีก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปสกิลที่สองนะครับจะเป็นสกิลให้ผล buff ลดความเสียหายที่ได้รับ แปดเปอร์เซ็นต์ กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา สอง turn แอนิเมชันการใช้สกิลก็จะเป็นประมาณนี้ สกิลที่สามก็จะเป็นสกิลในการให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรนะแอนิเมชันการใช้สกิลก็จะเป็นตามนี้ ในส่วนของสกิลที่ สอง ที่มันได้ผล buff ในการลดความเสียหายเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆเราจะสามารถทำการอัพเลเวลสกิลเพื่อเพิ่มผลในการให้ผล buff ในการลดความเสียหายเพิ่มขึ้นนะ ทุกๆเลเวลที่เราอัพเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มไป สามเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นเดียวกันกับในส่วนของสกิล ultimate เวลาที่เราทำการอัพเลเวลสกิลเนี่ยมันก็จะให้ผลในการเพิ่ม buff เพิ่มความคล่องตัวเพิ่มขึ้นนะครับเลเวลละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเราทำการอัพสกิล ulti เนี่ยขึ้นเลเวล ห้า จะทำให้ตัวละครริวนะครับผมให้ผล buff ในการเพิ่มความคล่องตัวเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในทันทีเลยนะ บอกได้เลยว่าโคตรโกงมากๆสำหรับสกิล ulti ของตัวละครริวมาในส่วนของการ์ดสกิลนะการ์ดสกิลจะเป็นการ buff ไปที่สกิลที่ สอง จากปกติสกิลที่ สอง จะให้ผล buff ในการลดความเสียหายที่ได้รับอย่างเดียว ก็จะมีการให้ buff นะครับผมในการเพิ่มความเร็วเลเวลหนึ่งมาที่สกิลที่ สอง เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ส่วนสกิลติดตัวของการ์ดเนี่ยเมื่อโจมตีตัวละครสาย Attacker จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ผล buff ในการเพิ่มค่า เอช พี บวกหนึ่งกับตัวเอง แต่ถ้าทำการอัพขึ้น ห้า ดาวตัวละครตัวนี้โจมตีสาย Attacker ก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ buff ในการเพิ่มค่า เอช พี บวกสองนะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่สกิลที่เหลือของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็จะมีสกิลประสานสกิลปลดล็อกระดับ แอล อาร์ แล้วก็การอัพ สอง ดาวแล้วก็ ห้า ดาวสำหรับในส่วนของสกิลประสานจะเป็นให้ผลในการเพิ่มความคล่องตัว ห้าเปอร์เซ็นต์กับจอมเวทคู่หูที่เราทำการประสานด้วย แต่ถ้าเราทำการอัพเลเวลสกิลนะครับทุกเลเวลสกิลที่เราอัพเนี่ยจะได้ผลในการบวกค่าความคล่องตัวมาเลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนสกิลติดตัวหลังจากการปลดล็อกระดับ แอล อาร์ นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้หากพันธมิตรทั้งหมดในทีมเราเป็นสาย Power หรือว่าสายสีแดง ให้ผลในการบวกความเร็วบวก ห้า ให้กับตัวเองนะ ก็ตัวละครตัวนี้เหมาะในการเอาไปเล่นกับทีมแดงล้วนเลยนะครับ ถ้าสกิลติดตัวมาแบบนี้ ทีนี้มาดูกันที่การปลดล็อก สอง ดาวแล้วก็ ห้า ดาวกันบ้าง เริ่มกันที่ สอง ดาวก่อนเลยแล้วกัน สอง ดาวเมื่อเริ่ม turn ให้ผล buff ในการบวกค่า เอช พี บวกหนึ่งกับตัวเอง ส่วน ห้า ดาวเมื่อได้รับความเสียหายจากสาย Attacker ให้ผล buff ในการเพิ่มค่าความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองนะ สรุปเกี่ยวกับตัวละครริวนะครับริวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถ้าใครเป็น main ทีมแดงล้วนผมแนะนำเลยนะ เราสามารถเอามาใช้แทนฟิลเราได้นะครับในกรณีที่เราจะเอาไปเล่นเป็นทีมบุก เพราะตัวละครตัวนี้มี buff ในการให้ค่าความคล่องตัวที่สูงมากๆ และที่สำคัญเลยนะครับการโจมตีปกติของตัวละครตัวนี้เนี่ยยังช่วย buff เพิ่มความคล่องตัวกับสาย Defender คือพูดง่ายๆตัวละครริวเนี่ยทำมาเพื่อ support กับตัวละครอัสตาร่างปีศาจโดยเฉพาะเลยนะ ใคร main ทีมแดงเลือกตัวละครริวได้เลย ทีนี้ก็มาถึงช่วงสรุปท้ายคลิปกันแล้วนะครับ ตกลงในซีซั่นที่ แปด เนี่ยเราควรจะเลือกตัวละครตัวไหนดี ก็เป็นหนึ่งซีซั่นที่ได้เลือกได้เพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเลือกยากมากๆเลยนะ ผมอยากจะให้มีติดเอาไว้นะครับผมทั้ง สอง ตัวใน ไอ ดี ของเราเลย แต่ว่าถ้าต้องตัดสินใจในการเลือกจริงๆเนี่ยก็ถ้าเรา main ทีมแดงปั้นทีมแดงมา full แล้วผมก็แนะนำให้เลือกตัวละครอย่างริวแล้วกัน ส่วนถ้าใครที่ไม่ค่อยเน้นทีมแดงสักเท่าไหร่ทีมแดงไม่ครบตี้เนี่ยก็ไปเลือกตัวละครอย่างโนเอลนะ ทีนี้ในส่วนของทางด้านการ์ดสกิลเนี่ยผมคิดว่าการ์ดสกิลของตัวละครโนเอลมันค่อนข้างคุ้มค่ากว่านะครับเพราะมันไม่มีเงื่อนไขในการใช้งานทางด้านสกิลติดตัวของการ์ดแต่ว่าการ์ดของริวเนี่ยถึงแม้ว่าการ์ดมันจะดีก็ตามนะครับแต่ว่า เราจำเป็นที่ต้องมีการอัพดาวอย่างน้อย สามสี่ ดาว เพื่อให้มันสามารถนำไปใช้งานจริงได้นะครับ เพราะงั้นใครที่ปั้นทีมแดงล้วนอยู่แล้วก็เอาริวไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ปั้นทีมแดงเป็นพิเศษก็เลือกตัวละครโนเอลแต่ครับ แต่ถ้าใครที่มีงบก็ลองสุ่มตู้ซีซั่นสักเล็กน้อยนะครับ เผื่อว่าเราจะได้ทั้ง สอง ตัวละครหรือไม่ก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งมาแล้ว แล้วเราคอยเอากุญแจในการไปเลือกอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าในซีซั่นที่ แปด นี้เราควรจะเลือกตัวละครตัวไหนดี ส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเล่นเกม Black Clover Mobile แล้วก็ต้องการมาเริ่มเล่นในซีซั่นที่ แปด เนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดเกมจะอยู่ใต้คลิปนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ